ไฟฟ้า
ครับ
นี่แล้วบอกความลงใหม่ช่วยยังไงผมเด้
มันก่อไฟจังซี่ก็บ่มีบ่
ก็ให้ไปโบ
ตัวนี้อึ้งเลยเนี่ยเราที่ขโมยมามาลักไอ้ตู้แอร์เราเราลงเฟซไปอยู่ว่าไอ้ไปลักตู้แอร์เราก็เลยมานอนหน้า
มันมาเฮ็ดอันเถียงนาอยู่นี่วะ
เออ
โอ้ย
นี่หวยแล้วนี่ปิดหวยเอง
ใส่หนีหน้าเลย
ต้องปลาหลายวะโอ้ยบ่กล้ามาดอกย่านถือกงูตำท่าน <laughs> งูตำท่านหลายเลยทางนี้
เป็นฟาร์มไก่เก่างูมันหลายงูมันมากินไก่เนาะนี่ข้างใหญ่
อยู่บ่
น้ำมิมใส่ผู้นี่ต้นมิม
บ่อยู่
โอ้ย
เขาจะมาเอาไปแล้วมั้งนี่
โอ้เขาจะเอาไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยอันนี้ห้อยปาด
เรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้ห้อยปาดเอาไปเบิดเลยมันจงไงไฟได้ไหม
ว่าท่านบ่ดอก เรียบร้อยครับว่าได้กินแล้วครับ
โอ้
โอ้ยบ่มีหวานน้ำหวานตัน
บ่มีตัวเอามาเอาไปแล้ว
หมดเลย
นี่ห้างมันยังขาวอยู่ไง
มันอยู่ต่ำโพด
เนี่ยล่ะเออโอ้เสียดายที่หายเลยมา
ทางไหม